สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นวันอาทิตย์เนาะวันหยุดพักผ่อนนะคะ ในวันที่ 19 มิถุนายน 2565 นะคะโค้ชภาษาก็มาแบ่งปันกันนะคะว่า ให้เรามีความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในการทำความดีทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะคิดดีทำดีพูดดีอารมณ์ดีชีวิตก็จะดีดีเชื่อมั่นได้เลยนะคะ ว่าทำดีได้ดีแน่นอนค่ะเพื่อนๆเนาะมันแน่อยู่แล้วเนาะเนี่ยค่ะ ฝึกลูกสาวฝึกหลานสาวให้ซักผ้านะคะ ลูกชายเขาก็ มา หยุดวันหยุดก็วันหยุดพักผ่อนจากขายลอตเตอรี่ก็มาอยู่ด้วยกันที่บ้านสวนค่ะ ก็มีความสุข อยู่กับครอบครัวนะคะเพื่อนๆเนาะก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขอยู่กับครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะหลังคา บ้านน้อยเขาก็ทำหลังคาเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ <laughs> ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นเยอะ อันนี้กำลังซ่อมดูแลรถค่ะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีมีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกันค่ะ Love you.